ผมทำคลิปนี้เพื่อต้องการให้ท่านเห็นภาพและเป็นการมาเตือนด้วยความหวังดีนะครับด้วยความเป็นห่วงเพราะตอนนี้ผมเห็นคอนเทนต์ในการทำฐานปูนเพื่อที่จะทำเสาไฟโซลาร์เซลล์เนี่ยมีเยอะมากหลายๆคลิปที่ทำกันเนี่ยยอดวิวหลายล้านวิวนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ท่านดูนะครับว่าถ้าท่านต้องการที่จะหล่อฐานเสาไฟโดยการใช้ยางรถยนต์เนี่ยท่านต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนี่คือฐานที่ผมหล่อไว้เพื่อต้องการที่จะไว้ปลูกผักทำเป็นซุ้มผักไม้เลื้อยเล็กๆน้อยๆแค่นั้นนะครับเดี๋ยวผมยกขึ้นมาให้ดูนะครับด้วยความหนักของปูนเนี่ยมันจะทำให้เสามันดีดตั้งขึ้นมาเลยที่มันดีดขึ้นไปได้เนี่ยเพราะว่าเสาผมความสูงแค่2เมตรนะครับเวลาเราจะไปขยับเสาเนี่ยมือเราจะไปจับอยู่ที่ความสูงประมาณสัก เมตร40เมตร50ไม่ว่าใครก็ตามนะครับไปดึงในตำแหน่งนี้มันก็จะดูว่าเสาของเรานี่มันแข็งแรงมากมั่นคงมากๆนะครับผมดึงที่ความสูงประมาณเมตร40เมตร50เนี่ยเราจะใช้แรงเยอะมากในการดึงแล้วก็พอเราดึงมาหน่อยเราปล่อยนี่คือมันตีกลับเลยความรู้สึกของเราที่เราเห็นตอนนี้เราสัมผัสได้ถึงความมั่นคงของมันผมแนะนำว่าถ้าท่านต้องการจะใช้ยางรถยนต์ในการทำฐานเนี่ยแล้วก็เอามาวางลอยๆแบบนี้นะครับ ท่านควรที่จะใช้ความสูงของโซลาร์เซลล์ของท่านอยู่ที่ประมาณ3เมตร50มันถึงจะมั่นคงแข็งแรงนะครับคราวนี้ผมจะให้ท่านดูนะครับว่าตอนนี้ความสูงอยู่ที่3เมตร50เห็นไหมครับตรงเชือกข้างบนนะครับนี่เห็นไหมครับ ตอนนี้คือเราใช้ แรงในการดึงเนี่ยนิดเดียวเองคือใช้แรงดึงน้อยมากฐานมันยกขึ้นมาง่ายมากๆมันจะไม่ stable นะครับคือมันยืนแล้วไม่มีความมั่นคงแล้วคราวนี้ผมต่อเสาความสูง5เมตรนะครับความสูง5เมตรที่ ท่านทำกันอยู่ทั่วไปนะครับแค่ใช้แรงดึงแค่นี้เอง คือใช้แรงดึงน้อยมากนะครับ เนี่ยนี่คือใช้แรงหลังไว้น้อยมากๆนะครับน้อยกว่าในตำแหน่งที่เราดึงอยู่ที่เมตร40เมตร50เนี่ยหลายเท่าตัวมากแรงลมที่มาปะทะข้างบนเนี่ยไม่ต้องเยอะมากโอกาสที่เสาจะล้มก็มีแล้วนะครับแต่ถ้าแรงลมมาปะทะในตำแหน่งความสูงอยู่ที่เมตร50ปะทะเท่าไหร่มันก็ไม่ล้มนะครับปะทะมันก็ไม่กระดิกเลยผมทำอธิบายให้ท่านดูแล้วนะครับคราวนี้ก็ขนาดของล้อยางที่ท่านจะเอามาทำเลือกที่มันใหญ่หน่อยนะครับข้อดีของการที่ท่านทำในล้อยางเนี่ยก็คือ ท่านสามารถที่จะกลิ้งไปตรงไหนก็ได้แต่ถ้าใครที่เลือกแล้วว่าเสาไฟเราควรจะอยู่ตรงนี้ผมแนะนำว่าท่านขุดหลุมเทฐานมันจะดีกว่ามากนะครับไม่อันตรายท่านสามารถที่จะปีนบันไดหรือจะเชื่อมเหล็กติดไปกับเสาเลยเพื่อต้องการที่จะขึ้นไปทำความสะอาดแผงข้างบนนะครับเพราะว่าแค่ไม่กี่วันเดี๋ยวฝุ่นมันก็เกาะแล้วต้องมีการทำความสะอาดอยู่เรื่อยๆนะครับพอฝุ่นเกาะเยอะๆเนี่ย มันประสิทธิภาพมันก็จะด้อยลงที่ทำคอนเทนต์กันมาเนี่ยผมเห็นยังไม่มีใครให้ข้อมูลแบบนี้ฉะนั้นผมเอาข้อมูลมาเตือนด้วยความเป็นห่วงเมื่อท่านขึ้นเสาไฟโซลาร์เซลล์พอกลางคืนเราก็จะมานั่งกินปิ้งย่างกันอยู่ตรงเสาเพราะว่าเราต้องการแสงสว่างในการทำกิจกรรมต่างๆเราอาจจะไม่คาดคิดว่าลมแรงๆมันจะมาปะทะเสาล้มในขณะที่ท่านกำลังนั่งอยู่เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายได้บางคนเนี่ยใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่เป็น UFO เนี่ยมันก็จะ balance แต่บางคนใช้แผงโซลาร์เซลล์ในรูปแบบของถนนเฉพาะตัวมันนี่คือมันก็ถ่วงน้ำหนักอยู่ทีแล้วพอมีแรงลมมาปะทะโอกาสที่จะล้มมาเกิดขึ้นได้ง่ายมากใครที่ทำเป็นฐานยางรถยนต์แบบนี้แล้วท่านขุดหลุมและฝังมันลงไปก็จะยิ่งดีนะครับแผงโซลาร์เซลล์ของท่านมีน้ำหนักมันไม่ได้เท่ากับน้ำหนักปูนหรอกนะครับแต่ด้วยแรงลมที่มาปะทะเนี่ย ทำให้โอกาสที่มันจะล้มลงมานี่ง่ายมากๆนะครับแต่ถ้าท่านต้องการทำท่านทำมาแล้วแล้วก็ต้องการความสูงอยู่ที่ประมาณ3.50 เมตรใส่ไปได้เลยแต่ผมเตือนคืออย่าสูงกว่านั้นเพราะผมเห็นเนี่ยแต่ละคนเวลาเราต้องการจะใส่แผงโซลาร์เซลล์เราต้องการความสว่างที่กว้างเราไม่ได้ต้องการความสว่างอยู่ใกล้แค่โคนเสานะครับฉะนั้นพอเรา ต้องการความสว่างที่มันกว้างท่านก็จะใช้ความสูงที่มันเยอะคราวนี้โอกาสที่จะล้มมีนะครับอันนี้ผมเตือนด้วยความหวังดีนะครับคลิปนี้ผมก็จบไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ